受けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ เกรวิน UR ประกายแสง NuTTy ฮะ เราอยู่ใน DP Bus Nobody X นะครับ แล้วพลังของเกรวินวันแรก 43 ล้านครับทำการรีวิวให้รับชมครับ จะเป็นยังไงเชิญรับชมเลยครับผม
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็เกรวินพี่บัตก็มา passive พิเศษขั้น 3 แล้วนะครับผม หลังเคลื่อนไหวเพิ่มค่าจิตลบ 150 จุด แล้วเปิดสนามตัวเองได้รับชำนาญความเร็วหากความเร็วโบนัส โอ้โหทำได้ 600% ไปยังเป้าหมายหลักนะครับผม รอบที่ทำให้แถวเดียวกันเกิดว่องไวเพื่อนร่วมทีมได้รับคุ้มกันหวาดกลัวหากลบพลังงานด้วยพลังเปิดสนามกระตุ้น ฝ่ายตนเองได้รับภูมิคุ้มกันสถานะสตันถาวรนะครับผม แล้วก็ชำนาญเพิ่มความเร็วจะเพิ่มความเร็วตัวเอง 32% และมอบ ความเร็วของเป้าหมายต่ำกว่าตัวเองจะทำ damage โบนัส 600% ต่อการโจมตีเป้าหมายนะครับ รวดเร็วก็เพิ่มความเร็วกับตัวเอง 96% ของเกรวิน หากความเร็วของเพื่อนร่วมทีมสูงกว่าความเร็วจะไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าโอ้ให้เพื่อนก็ตึงฮะ เพื่อนไม่สามารถเร็วกว่าได้อยู่แล้วนะครับ น่าจะเร็วที่สุดในเกมนะ จังหวะนี้ความเร็วเท่าไหร่ 1481 นะฮะ 1481 เอามาแทนโซนิกเลยละกันนะครับผม ก็ตอนนี้พลังนะโจมตี 3 ล้านนะครับ โจมตี 3 ล้านนะครับ ยืมของโซนิกมานั่นเองนะครับผม ก็ทะลวงก็เป็นสมาชิกครับ เลเวล 138 นะครับ skill เต็มนะครับ 130 limit 24 ปลดขีดเกือบ 5 ดาวแล้วนะครับ เกือบ 5 ดาวแล้ว ปลุกตื่นมาที่ 3 ดาวม่วง เดี๋ยว 5 ดาวมารีวิวให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ประวัติปลดหมดยกเว้นบริจาคชิ้นส่วนและทักษะมาแบบเบิ่มๆตรงนี้อ๋อทักษะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะครับผม ก็ใส่ตามมีตามเกิดเพราะว่ายังไม่ได้จัดหนักจัดเต็มนะครับก็นี่ผ้าคลุมก็ 2 ดาวนะครับ ตาระดับอสูรก็จัดเต็มไปครับ อุปกรณ์ยืมจากโซนิกนะครับ เป็นเซตโจมตีความเร็วพลังไฟนะครับผม speed 2 นะครับ บวก 20 นั่นเองนะครับผม ส่วน skill อะไรผมอธิบายไว้ในคลิปรีวิวของ เกรวินที่ของผมแล้วนะ ID ของผมนะครับผม ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยในสนามแล้วกันนะครับ speed บวก 3 มาตรงนี้ยืมจากโซนิกมา เอาละครับ การจัดทีมนะครับ ก็ไปลุยในศึกไหนดี เขตศึกดวลแรงที่สุดรู้สึกจะยังไม่เปิดหรือเปล่า ยังไม่เปิดนะครับ ลานประลองใช้ไปหรือยังตั๋ว อารีนายังเหลือ 3 ตั๋วแต่ผมไม่ใช้ละกันนะครับ ไปดวลในไหนดีอะ ไปดวลในไหนดีไม่ดวลละกัน ตรงนี้จัดทีมมา ปึ๊บมาจังหวะนี้เอาไปแทนโซนิกจบฮะ ไม่จบดิ นี่เลยจัดทีมอย่างนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมเอาทีมนี้ไปดูลุย real time ด้วยนะครับผมนี่เลย ไหนดูซิ ถ้าผมจะเอาไปลุยกับจีน่าวูดจีน่าวูดจากเกวินมาหรือยัง อุ้ยไม่ใช้เกวินครับมาดูกันครับคนที่ไม่ใช้เกวินแล้วคนที่ใช้เกวินครับ มาครับจังหวะนี้เอาล่ะเปิดแอนิเมชันเพื่อความหล่อเท่อยู่แล้วนะครับผมแล้วโซนิกฝั่งจีน่าวูดได้เปิดก่อนนะฮะแต่เรามีอะตอมิกครับอะตอมิกไปครับวิชาดาบแสงดาวประกายแสงนักเรียปาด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 โดนลัดเทิร์นไปอย่างนี้ครับเท่ากับเราได้เปิดก่อนครับแล้ววิชาดาบแสงดาวประกายแสงสวนคืนกลับมาครับบูสีดาสุดหล่อเท่หรือเปล่าจังหวะนี้เอาติดชำนาญบุกขยี้กันหมดแล้วก็มาครับซัสเซอร์จีหาผลอ้าวแล้วเราไม่มีไล่ ulti หรอ เอ้าซะงั้นฮะโอ้ผมนึกว่ามีไล่ ulti ก่อนนะแต่ไม่เป็นไรครับตรงนี้ครับให้เขาไล่ ulti มาเลยครับวิชาดาบแสงดาวประกายแสงปาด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 มาจังหวะนี้ก็ยังรับแรงให้ได้ดีอยู่ครับแล้วก็วอรัชชาครับฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลขอให้ไม่ใช่แถวเดียวกับเกรวินก็พอเราได้กระแทกมาจังหวะนี้327ล้าน damage โอ้ซุยริวเราติดโล่ไปแล้วเราเสียงความหวังมาจังหวะนี้เอ้าซะงั้นฮะโอ้โหเราอยู่ฝั่งสีฟ้าแต่ทำไมไม่ได้เปิดก่อนครับเนี่ยมาครับทงทงอีฮิยงสวนคืนกลับมาว่าติดโล่ไปแล้วครับสำหรับซุยริวแล้ววิชาดาบแสงดาวประกายแสงแล้วพึ่งได้ไล่ ulti มาจังหวะนี้โอ้โห ไล่ ulti ช้าไปไหมคุณเธอแล้วเสียงความหวังหวังหวังมาครับอปัดชืดมาครับอปัดชืดมาเสร็จก็มาครับฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลแล้วเกวินมันไม่ติดอีกแล้วเกวินมันไม่ติดครับจังหวะนี้ปึ๊บไป337ล้าน damage แล้วทงทงอียงสวนคืนกลับมาซุยริวยังยืนได้อยู่แล้ววิชาดาบแสงดาวประกายแสงปาดคืนกลับมาจังหวะนี้โอ้โหหนักจัดๆเลยฮะตรงนี้แล้วฟาดกระหน่ำใส่เกวินเกวินตายไหมครับเกวินตายไหมไปยังมาจังหวะนี้เกวินยังยืนได้อยู่โอเคแล้วเสียงแห่งความหวังมาอีกแล้วโอ้โหจะไหวหรือเปล่าครับณจุดๆนี้เปิดชึบมาแล้วมาครับทงทงอียงสวนขึ้นทงทงอียงโอเคแค่ทงทงอียงนะมาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหเจอหมัดมังกรเหินนภาฟ้าลิขิตโอ้โหแล้วเกวินของเราไม่ได้ออกฮะ เกวินของเราจะตายก่อนหรือเปล่า เกวินจะตายหรือ แม่เจ้าเกวินตายก่อน เดี๋ยวนะขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะผมงงมากเลย ขออนุญาตกดข้ามนะฮะชนะไหมเนี่ย เชียร์ยังชนะอยู่ <laughs> เกวินทำ damage 1%เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนคนนะฮะขอไปเจอไททัน ขอไปเจอไททัน แต่ยังชนะอยู่นี่คือแบบเกวินยังไม่ได้ออกเลยนะเอามาครับจังหวะนี้ อาราโซนี้ก็เปิดก่อนอยู่ดีนะครับแต่ผมงงอ่ะอยู่ฝั่งสีฟ้าในลานประลองมันต้องได้ไล่ ulti สิหรือว่ายังไง ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ทีนะตรงนี้ดาบวิชาดาบแสงดาวประกายแสงปาดไปจังหวะนี้221ล้าน แล้วมาครับจังหวะนี้สัตว์ซิริกันจีหาผลสังหารโอเค รับแรงกระแทกนะจุดนี้ฮะเราก็ต้องวนลูปฮะเราวนลูปไปก่อนนะ เสียงความเหมือนเดิมเลยครับเหมือนเดิมเลยฮะตรงนี้แต่เราลดไอ้นี่มาเผื่อจะรอดนะครับผมเผื่อเกวินมันรอดโหโดนฟาดมาตรงนั้นนี้ยังรอดอยู่โอเค มาครับโฮเซโฮโคโฮปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวอันจักรวาลยาหน้ามา เฮ้ย ขอรีวิวเกวินหน่อยได้ไหมฮะเกวินถ้าตายไปนี่ไม่คุ้มเลยนะ ส่งตรงฮิยงครับส่วนสกิลไปแล้วมาครับวิชาดาบแสงดาบประกายแสงอัพปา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 ไปโอเค โอเคมาเสียงความหวังยิวเพื่อนร่วมทีมกันสักน้อยเล็กน้อยเล็กน้อยถึงปานกลางบุช มาครับฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซล ปืบปืบ ปืบ โอเค โอเคอันนี้เหมือนจะไล่ ulti แต่ฮีโร่นะ มาครับเสียงความหวังหวังหวังโซนิกมันก็ยังเร็วที่สุดในเกมอยู่ดีนะฮะเกวินเร็วไปก็เท่านั้นเลยฮะ ฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลมาครับณจุดนี้ดีนะไม่โดนแถวเกวินโอเคเกวินยังยืนได้ เอาละครับตรงอีกฮิโยงครับจบอีกแล้ว เกวินกู หรือต้องใช้โซนิกวะเนี่ย เกวินกูไปไหวไหม โอเคยังยืนได้ใช่ไหม อ๋อก็ชนะอยู่ดีอ่ะไปเจอ NuTTy ดีกว่า ไป NuTTy เองอยู่ไหนเนี่ย มันไม่ได้อยู่ top 100แล้วใช่ไหม NuTTy ผมอยากใช้โดยที่ไม่ต้องใช้โซนิกอ่ะผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง ไม่เจอ NuTTy แล้วว่ะ ไม่เจอ NuTTy แล้วว่ะจังหวะนี้ ยังไงนี่ไง NuTTy NuTTy มีอะไรไหมมีเกวินด้วย โอเคไป อ่ะ NuTTy ไม่มีโซนิกครับเพราะฉะนั้นได้รีวิวเกวินอยู่แล้วครับเกวินเปิดก่อนครับโอเค โอเค มาครับ อย่าบอกนะอะตอมิกว่าอะตอมิกปาดตายหมดแน่เลย อย่าเพิ่งตายแล้วกัน โอเคตายหมด อย่างน้อยได้ลูกเตะทอร์นาโดหนึ่งทีครับจังหวะนี้เปี้ยงไปโอเค ไม่ติด stun ด้วยนะครับผมแน่ ไม่ติด stun เพราะว่าติดไม่ย่อท้อไปแล้วหรือเปล่า อะไรวะเนี่ย ลูกเตะทอร์นาโดเช็ดแค่ หล่อเท่จัดๆไม่เลยเตะไปติด stun ไปหนึ่งตัว ฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซล ป้าป้าป้า ป้าไปโอเคไม่ได้เห็นเกวินเล่นเลยว่ะหรือว่าทุกคนอยากเห็นเกวิน ถ้าทุกคนอยากเห็นเกวินเดี๋ยวผมจัดให้ครับ ผมขอเปลี่ยนของแป๊บหนึ่ง
こっちは妹の大
ผมว่าเกวินอ่ะไม่ต้องใส่ของเลยเว้ย เกวินไม่ต้องใส่ของเลยเว้ย ลองไม่ใส่ของดู ละกันณจุดนี้อ่ะใส่ตามมีตามเกิดไปก่อนแล้วกัน ใส่ตามมีตามเกิดไปก่อนHP HP ไหมล่ะอาจจะ HP ความเร็วอ่ะสักหน่อยสักหน่อย สักหน่อยอ่ะโจมตีความเร็วอ่ะสักหน่อยสักหน่อย เออใส่พลังไฟโจมตีความเร็วดีกว่า เออมีไหมไม่มีอีกเออไม่เป็นไรใส่อันนี้ไปก่อน ใส่อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน คืนโซนิกครับเดี๋ยวเราจะเอาใช้โซนิกแล้วก็
この俺にでかい態度さえ取らなければ
เอากระบองเหล็กออกดีไหมเนี่ยอ๋อเดี๋ยวดูก่อนละกันนะครับ
見逃してやってもよかったんだがな。
จะได้เห็นเกรวินซะหน่อย จะได้เห็นเกรวินซะหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวไม่เห็นเกรวินเลยแล้วอ้าว เดี๋ยวนะ ลืมถอดเหรอ อ๋อไม่ใช่ลืมถอดเมื่อกี้ใส่ผิด เซตพลังไฟ โอ้มันไม่มีนี่ไงมี นี่ไง ใส่ความเร็วไปก่อน
戦う前から負けていたんでは
โซนิกมาจัดมา
何度やっても結果は変わらんぞ。
อยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่โอเค buff ชาร์จปั๊บมาไปล้างแค้นจีน่าวูกันหน่อย เอาโซนิกไปเปิดก่อนบ้างอะ ให้ตายเถอะ ลืมเปลี่ยนทีมใจเย็นใจเย็นนะตี้ใจเย็นใจเย็น
こっちは妹。
โซนิกแทนอะไรดีครับ ผมว่าแทนกระบองไปเลย ดีไหม แทนซุยริวแทนซุยริวดีกว่า แทนซุยริวดีกว่า อ่ะ จังหวะนี้ ไม่ชนะก็ไม่ได้เปิดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอ่ะ เจอจีน่าวูดสิ ไป เราชนะอยู่ดีนะแต่เราจะรีวิวเกวินไง <laughs> อ่ะโซนิกได้เปิดก่อนสักทีนะครับผมโอเคเกวินเปิดเป็นตัวที่2นะแต่เราเริ่มเปิดก่อนอยู่แล้วเพราะอะตอมิกกับโซนิกนะครับไปครับจังหวะนี้ โอเค ได้รีวิวกันสักทีก็วิชาดาบแสงดาวประกายแสงปาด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 ไปจังหวะนี้โอเค มาครับวิชาดาบแสงดาวประกายแสงศูนย์คืนกลับมาบ้างครับปาดปาดปาดเอ้ย เดี๋ยวเราเห็น ulti เกวินแล้วเราปิดแอนิเมชันแล้วกันเพื่อความรวดเร็วมาครับซาเซริจิหาคนสังหารปาไปณจุดๆนี้ แล้วก็ติดเผาไหม้กันไปครับเบิ้มไปครับ โอเค มาครับไล่ ulti ครับ เสียงความหวัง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 จุบจุบ ปุ๊ชโอเคมาแล้วครับลูกเตะทอร์นาโดครับได้เห็นสักทีครับปาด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 ไปนะจุดๆนี้ครับติด stun ครับโอเคฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลโอเค เดี๋ยวเราปิดแอนิเมชันแล้วนะ เราจะได้เห็นความตึงของการที่มันติด stun อยู่นั่นเองครับ ไปครับ อ้าวเฮ้ยแล้วตัวหายไปเลยเพราะว่าชำนาญบทขยี้ของ โอ้โหชำนาญบทขยี้ฮะแล้วโบนัส damage แรงจัดๆครับตรงนี้ฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลครับเมื่อกี้เท่าไหร่นะนี่4,400ล้านเหรอ ติดไม่ย่อท้อไปแล้วครับ ตรงนี้ฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลสูงขึ้นกลับมาครับ เดี๋ยวเราได้เสียงความหวังต่อ เพราะว่าเราเร็วกว่านะปาดไปณจุดนี้ มาครับ วิชาดาบแสงดาวประกายแสงปาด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 ไป แล้วไล่ ulti ไหมไล่ ulti มาแล้วฮะตรงนี้เสียงความหวังหวังหวังแล้วลูกเตะทอร์นาโดครับรอดูได้เลยฮะลูกเตะทอร์นาโดปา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  ปาไปไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ใส่เซตติด stun ไป2ตัวแล้วฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลแล้วยาหน้าไปทีโอ้โหตรงนี้กระบองเหล็กครับ กับไม่ใช่กระบองเหล็กกระบองเหล็กฝั่งเราแต่ว่าอะตอมิกกับซุยริวฮะทั้งติดไม่ย่อท้อทั้งติดทั้ง stun ครับตรงนี้ โอ้โหไม่ต้องเล่นฮะ ไม่ต้องเล่นฮะบอกเลยนี่ฮะ ลูกเตะทอร์นาโดยัดหน้าไปอีกทีนึงติด stun ไปฮะโอ้ stun ไป3ตัวแล้วฮะเสียงความหวังครับยัดหน้าไปอีกทีนึงฮะตรงนี้ฮะโอ้โหสนามแรงปิดจริงฮะโอ้โหหายไปหวังครับแล้วฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลครับ ไปยังไปพันล้านครับ พันล้านครับโล่หายครับตรงยีโยมาไม่ทันแล้วครับ ไม่มีปัญหาครับโอ้เราได้เม็ด gem สีม่วงมาด้วยครับเควินเป็นคนให้หรือเปล่าฮะ ใช่ไหมฮะ ตรงนี้ โอ้โหฟาดไป โอ้โห แตกต่างนะครับแตกต่างมากนะฮะ มีโซนิกก็ไม่มีโซนิกนี่แตกต่างนะฮะโซนิกยังคงเร็วที่สุดในเกมอยู่นะจุดนี้ฮะเสียงความหวัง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 ไปครับ แล้วก็ไปครับ เอวายี่สลาตันโคโนฮะงากูเล่ฮะโอ้โหลูกเตะทอร์นาโดครับไม่ติด stun ก็จริงแต่ว่าโดนฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลปาดมาโอ้โหกระบองเหล็กติดโล่ไปอีกรอบนึงฮะ โอ้โหแล้วนี่ฮะวิชาดาบแสงดาวประกายแสงโอ้โห โคตรสุด โคตรสุด บอกเลยเมื่อกี้นี่ skip turn มาเลยนะฮะนี่ turn 2แล้วนะ เพราะว่าติด stun 3ตัวนะครับฝั่งของจีน่าวูดนะ โอ้โหติด stun นี่มีผลจริงนะเกมจบไวขึ้นอย่างมากนะฮะ อย่างมากเลยฮะตรงนี้เสียงความหวังหวังหวังชึดมา โอเคมาโลหายได้ยังไงโลหายได้แล้ววิชาดาบแสงดาวประกายแสงปาดไป ตายไหมครับไม่ตายไม่เป็นไรครับ โฮเซโฮโคโฮ ยิงไปครับปื๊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 บ เรียบร้อยฮะหายไป2เหลือ โบลอสตัวเดียวนี่ฮะโอ้โหหล่อเท่จบแบบหล่อเท่ไหมโอ้ไม่ตายฮะเพราะว่า damage มันน้อยไป <laughs> damage มันน้อยไปครับไม่ได้ใส่เซต ไม่ได้ใส่แบบดาวอุปกรณ์ดาวเยอะนะครับจบด้วยกระบองเหล็กแล้วกัน นะครับผมโอเคก็ถือว่าติดโล่อยู่ไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหาครับโฮเซโฮโฮโฮ นี่เอาซุยริวออกเอาเกวินมาก็ดูดีนะครับดูดีฮะ ดูดีจัดๆนะตรงนี้โอ้เข้าสู่ turn ที่3ครับแต่ว่าเกมจบไวขึ้นอยู่แล้วครับ เรียบร้อยฮะจบไปเลยฮะ จบแบบเลือดเต็มฮะเกวินทำ damage เป็น 1% ฮะ <laughs> โอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ